ฟังนิยายดีๆ ช่อง ริโคดโลนลี่ ให้เสียงโดย เอ ไอ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไป โปรดกดติดตามกดไลค์และ Subscribe
บทที่หนึ่งร้อยสิบแปด ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณหลงโม่ มีอะไรหรือแม่นาง เจ้าเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ชายหนุ่มผู้มีหน้าตาธรรมดาธรรมดาหันกลับไปมองก็เห็นสาวงามกำลังจับแขนของตนอยู่จึงถามอย่างเป็นห่วง หวงเย่ส่ายหัวระรัวและถามด้วยเสียงที่เบาลง ขอบคุณที่ช่วยข้าข้าอยากตอบแทนเจ้าให้ข้าไปกับเจ้าได้ไหมข้าข้ากลัวนิดหน่อย พอได้เห็นผู้หญิงหน้าตาน่ารักกำลังขอร้องตัวเอง ภูตหนุ่มคนซื่อก็ปฏิเสธไม่ออกเขาเลยพอยักหน้าตอบรับอีกฝ่ายไป ได้สิเจ้าขึ้นมาเลยข้าจะพาเจ้าไปที่นั่นเอง แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องทำงานนี้หรอก เขาเกาหัวด้วยท่าทางเขินอายก่อนจะกลายร่างเป็นเสือโคร่งแล้วโน้มตัวลงเพื่อให้หงสาวปีนขึ้นไปบนหลังตน ในขณะนี้ผู้ชายที่อยู่รอบๆต่างก็มองภาพนั้นอย่างอิจฉา ผู้ชายซื่อบื้อคนนี้โชคดีมากที่มีผู้หญิงหน้าตาดีเข้าหา ทำไมพวกเขาถึงไม่ใช่คนที่นางชื่นชอบกันนะ ขอบคุณเจ้าเป็นคนดีมาก หวงเย่โค้งคำนับขอบคุณโดยคาดไม่ถึงว่าเขาจะทึ่งขนาดนี้ เพียงชั่วขณะที่นางก้มศีรษะลงความไร้เดียงสาบนใบหน้าของนางก็พลันหายไป แล้วแทนที่ด้วยสีหน้าครุ่นคิดประกอบกับพึงพอใจ ต่อมาผู้ชายหลายคนได้พาหวงเย่ไปที่ถ้ำซึ่งเก็บเสบียงสำคัญไว้ เนื่องจากปัจจุบันในเผ่าขาดแคลนเกลือ หัวหน้าเผ่าจึงเก็บเกลือทั้งหมดไว้ให้ผู้หญิง และใช้เพียงวันละนิดมาปรุงน้ำแกง ก่อนจะเอาน้ำแกงพวกนั้นไปแจกจ่ายแก่ผู้หญิงในเผ่า ในขณะที่บางคนไปที่นั่นเพียงเพื่อเอาเกลือมาไว้ใช้เอง หูเจียวเจียวตามหลงโม่กลับบ้านด้วยฝีเท้าที่ช้ามาก ช้าเสียจนเธอรู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปแล้วหนึ่งศตวรรษ เธอไม่สบายใจจนกระทั่งเห็นบ้านที่คุ้นเคยตั้งอยู่ไม่ไกล ในที่สุดทั้งคู่ก็เกือบถึงบ้านแล้ว วันนี้หลงโม่ผิดปกติจริงๆ แม้ว่าเขาจะดูนิ่งเงียบเหมือนเดิม แต่เธอกลัวว่านี่เป็นสัญญาณของการเข้าสู่ด้านมืดของเขา ดังนั้นเธอจึงไม่กล้าระบายความโกรธของตัวเองใส่อีกฝ่าย บรรยากาศแบบนี้ยังคงอบอวลอยู่จนกระทั่งจิ้งจอกสาวเห็นว่าบริเวณลานบ้านล้อมรอบไปด้วยภูตคนอื่น เกิดอะไรขึ้นทำไมมีภูตมากมายมาล้อมอยู่รอบบ้านเรา หูเจียวเจียวชะงักมองไปยังลานบ้านที่มีภูตมารวมตัวกันมากมายอย่างเป็นกังวล มีอะไรเกิดขึ้นกับลูกๆหรือเปล่า เมื่อเธอคิดได้ดังนั้นเธอก็ตื่นตระหนกและไม่ได้สนใจว่าจิตใจของเจ้าจอมวายร้ายจะดำมืดหรือไม่ เธอตัดสินใจวิ่งกลับบ้านทันที ส่วนหลงโม่ที่ถูกทิ้งไว้เพียงลำพังมองตามหลังของจิ้งจอกสาวครู่หนึ่ง เขาขมวดคิ้วมุ่นเพื่อครุ่นคิดเกี่ยวกับบางสิ่ง และในไม่ช้าเขาก็ก้าวตามไป ไม่นานเจ้าของบ้านทั้งสองก็ก้าวเข้าไปในลานบ้านในเวลาไล่เลี่ยกัน หลบหน่อยให้ข้าเข้าไป ยามนี้หูเจียวเจียวนึกเป็นห่วงเพียงแต่ลูกทั้งห้าเธอกลัวว่าอาจมีบางอย่างเกิดขึ้นกับพวกเขาขณะที่ตนไม่อยู่บ้านและทันทีที่เธอเข้ามาในลานบ้านเธอก็เอื้อมมือไปจับภูตที่กำลังยืนขวางทางอยู่ แล้วภูตบางคนที่หันมาเห็นแม่จิ้งจอกก็ตะโกนเสียงดังทันที หูเจียวเจียวกลับมาแล้วหลงโม่ก็กลับมาแล้ว พอสิ้นเสียงพูดคนนั้นกำแพงที่ยังคงหันหลังให้เธออยู่ก็หันกลับมามองเธอด้วยความดีใจ เนื่องจากหญิงสาวกลัวว่าจะถูกทำร้ายจึงถอยหลังไป สองถึงสาม ก้าวเธอมองดูพวกเขาอย่างระแวดระวังแล้วถามพร้อมกับขมวดคิ้ว พวกเจ้ามาทำอะไรที่บ้านของข้าเกิดอะไรขึ้นลูกของข้าอยู่ที่ไหน หูเจียวเจียวรัวคำถามออกมาชุดหนึ่ง ก่อนที่พวกภูตจะได้ทันตอบหัวหน้าเผ่าก็ออกมาจากข้างในแล้วเดินไปหาจิ้งจอกสาวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า เจียวเจียวในที่สุดเจ้าก็กลับมาสักทีมาเร็วข้าอยากจะบอกข่าวดีให้เจ้าทราบ เมื่อหูเจียวเจียวเห็นชายสูงวัยก็รู้สึกโล่งใจมากดูเหมือนว่าเธอจะเข้าใจผิดไปเองความจริงแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับลูกๆผู้เป็นเจ้าบ้านจึงถามผู้นำสูงสุดด้วยสีหน้างุนงง ข่าวดีอะไรหรือต่อมาหัวหน้าเผ่าโบกมือให้เหล่าภูตและพวกเขาก็ถอยห่างออกไปทันที จากนั้นชายชราก็พาหูเจียวเจียวไปที่ลานบ้าน หลังจากที่หญิงสาวขยายลานเดิมออกไปมันก็มีขนาดเพิ่มเป็นสองเท่าซึ่งแทบจะรองรับภูตจำนวนมากเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่เธอมายืนอยู่ในลานบ้านเธอก็พบว่านอกจากภูตแล้วยังมีสิ่งแปลกประหลาดอีกมากมาย หูเจียวเจียวขยับเข้าไปมองใกล้ๆนี่คือวัสดุที่เธอต้องการนำมาใช้สร้างบ้านหลังใหม่ ในขณะที่เธอกำลังรู้สึกประหลาดใจเสียงตื่นเต้นของหัวหน้าเผ่าก็ดังเข้ามาในโสตประสาท เจียวเจียวเจ้าคิดว่านี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการหรือไม่ใช่แล้วท่านผู้เฒ่าขอบคุณที่ท่านช่วยข้าตามหาสิ่งนี้มันยอดเยี่ยมมากแม่จิ้งจอกพยักหน้าขอบคุณชายชราครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยใบหน้าที่มีความสุข นอกจากหินแล้วยังมีวัสดุอื่นอีกมากมายที่คล้ายกับในโลกมนุษย์หูเจียวเจียวมองดูพวกมันทีละชิ้นก่อนจะพบว่ายกเว้นบางอย่างที่เธอไม่รู้จักของที่เธอต้องการทุกอย่างก็อยู่ที่นี่ทั้งหมด เดิมทีเธอคิดว่าถ้าหาของที่ต้องการไม่ได้จริงๆเธอคงทำได้เพียงหาทางนำมันออกมาจากมิติเท่านั้น แต่หญิงสาวไม่คาดคิดว่าจะมีคนหาวัสดุต่างๆมาได้สำเร็จ เมื่อหัวหน้าเผ่าได้ยินเช่นนี้ก็ส่ายหัวและพูดอย่างอารมณ์ดี ไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกข้าไม่ใช่คนที่หาของพวกนี้มาทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณหลงโม่ที่ค้นหาแล้วนำพวกมันกลับมาได้ทั้งหมด หูเจียวเจียวตกตะลึงไปครู่หนึ่ง หลงโม่เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้บอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทันทีที่ชายผู้มีอำนาจสูงสุดในเผ่าเห็นสีหน้าสงสัยของเธอ เขาก็รีบอธิบายต่อว่า ข้าเห็นว่าเขาบินเร็วที่สุดและหาของจากในป่าได้เร็ว ข้าจึงไหว้วานให้เขาออกไปตามหาของที่เจ้าต้องการ จิ้งจอกสาวเม้มริมฝีปากโดยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกไปดี ด้วยวัสดุจำนวนมากแม้ว่าหลงโม่จะบินได้เร็วพอแต่เขาก็ต้องใช้เวลาและพลังงานมากในการค้นหาสิ่งเหล่านี้มาในช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากที่คิดถึงสภาพของมังกรหนุ่มในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเขาออกจากบ้านทุกวันแต่ไม่มีเหยื่อติดมือมาด้วยเลยสักตัว แล้วเขาก็กลับมาด้วยสีหน้าเหนื่อยล้า ตอนนั้นหูเจียวเจียวคิดว่าเขาคงจับเหยื่อไม่ได้ แต่ยามนี้พอคิดย้อนกลับไป ปรากฏว่าเขากำลังช่วยเธออยู่ ในขณะนั้นหลงโม่มัวแต่ตามหาวัสดุพวกนี้อยู่หรือเปล่า เขาไม่ได้กำลังเคียดแค้นเธอจนอยากจะฆ่าเธอให้ตายใช่ไหม ทำไมเขาถึงช่วยเธอ ถัดมาหญิงสาวหันไปมองชายร่างสูงโดยไม่รู้ตัว แต่กลายเป็นว่าอีกฝ่ายหายตัวไปแล้ว นั่นทำให้ความสงสัยของเธอยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นไปอีก เจียวเจียวในเมื่อเรามีวัสดุพวกนี้เราจะสร้างบ้านหินได้แล้วใช่ไหม หัวหน้าเผ่าถามอย่างมีความหวังโดยไม่ได้สังเกตเห็นท่าทางแปลกประหลาดของหูเจียวเจียว พอแม่จิ้งจอกได้ยินเสียงของชายสูงวัย เธอก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของเขา ใช่เราแค่ต้องการวัสดุมากกว่านี้ในการสร้างบ้านหิน ในบรรดาวัสดุทั้งหมดวัสดุที่หนักที่สุดคือหินบลูสโตน อีกทั้งยังมีหินบดกับดินเหนียว ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับปูนซีเมนต์ หินบดในที่นี้หมายถึงหินคลุกที่เอาไว้สร้างบ้าน แผ่นหินบลูสโตนในโลกภูตมีน้ำหนักหลายร้อยกิโล และหินแผ่นใหญ่ก็หนักถึง หนึ่งพัน กิโลไม่ต้องพูดถึงว่าการสร้างบ้านจำเป็นต้องใช้หินพวกนี้มากมาย ซึ่งเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่เธอจะทำมันด้วยตัวเอง ดังนั้นเธอจึงต้องการความช่วยเหลือจากทุกคน นั่นไม่ใช่ปัญหาแค่เจ้าบอกข้ามาว่าเจ้าต้องการเท่าไหร่ ข้าจะจัดการภูตให้ช่วยเจ้าออกไปขนพวกมันกลับมา มันใช้เวลาไม่นานหรอก หัวหน้าเผ่าตอบรับอย่างรวดเร็ว ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาจากปากของผู้มีอำนาจสูงสุด พวกภูตที่ยืนอยู่ข้างๆก็ตบหน้าอกตัวเองพลางให้คำมั่นว่า ไม่ต้องกังวลเราขาดทุกอย่างแต่เราไม่ได้ขาดกำลังเจ้าไว้ใจพวกเราเถอะ เนื่องจากบ้านหินสามารถช่วยให้ผู้หญิงไม่ต้องไปอาศัยอยู่ในถ้ำตอนฤดูหนาวพวกเขาจะสร้างบ้านหินและผู้ชายก็เต็มใจที่จะช่วยจิ้งจอกสาวทำงาน ในเมื่อหูเจียวเจียวต้องการวัสดุก่อสร้างดังกล่าวมาช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกคน นี่จึงเป็นหน้าที่ของพวกเขา ทางด้านหญิงสาวไม่คาดคิดว่าทุกคนจะกระตือรือร้นขนาดนี้ และหัวใจของเธอก็อบอุ่นขึ้น แต่เธอก็ยังพูดอย่างจริงจังว่า การสร้างบ้านหินต้องใช้กำลังคนและทรัพยากรจำนวนมาก ข้าต้องการคนช่วยสร้างบ้านหิน แต่ข้าไม่ได้จะเอาเปรียบพวกเจ้า ข้าจะคอยสอนวิธีสร้างบ้านหินให้คนที่มาช่วยงานข้าด้วย หูเจียวเจียวไม่ได้ตั้งใจจะสอนเรื่องการสร้างบ้านให้คนอื่นฟรีๆ เธออยากให้พวกเขาเอาแรงงานมาแลกกับการสร้างบ้านหิน ด้วยวิธีนี้เหล่าภูตในเผ่าจะไม่มองข้ามการให้ของเธอ บทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้าขอโทษ หลังจากที่เหล่าภูตได้ยินคำพูดของหูเจียวเจียว ทุกคนก็พยักหน้าตอบรับโดยที่ไม่มีใครออกมาคัดค้านคำพูดของเธอเลย จิ้งจอกสาวที่เห็นเช่นนี้จึงไม่เกรงใจพวกเขาอีก เมื่อเธอประเมินปริมาณของวัสดุให้ถี่ถ้วนแล้ว เธอก็กล่าวว่า ท่านผู้เฒ่าข้าต้องการหินชนิดนี้เป็นแผ่นขนาดใหญ่สามร้อยชิ้นขนาดเล็กสามร้อยชิ้นแล้วก็หินบดกับดินเหนียวห้าสิบถัง ยกเว้นหินบลูสโตนวัสดุอื่นๆจะถูกบรรจุลงในถัง เพียงแต่ว่าถังชนิดนี้ไม่ใช่แบบเดียวกับถังขนาดเล็กที่หูเจียวเจียวเคยใส่ปลา แต่มันเป็นถังหินขนาดใหญ่เท่าอ่างอาบน้ำที่มีความสูงเกินเอวของผู้ใหญ่ จากการคาดคะเนเธอคิดว่าถังหนึ่งสามารถจุปลาได้หลายร้อยตัว แม้ว่าถังเหล่านี้จะหนักสำหรับมนุษย์ แต่มันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับผู้ชายที่สามารถแบกมันและวิ่งกลับมาจากป่า ไม่มีปัญหา ชายสูงวัยพยักหน้าเห็นด้วย สำหรับผู้ที่จะมาช่วยหูเจียวเจียวรับผิดชอบงานพวกนี้ หัวหน้าเผ่าจะเป็นคนช่วยเลือกมาเอง เนื่องจากจิ้งจอกสาวจะสอนวิธีสร้างบ้านหินให้เฉพาะพวกภูตที่มาช่วยงานเท่านั้น ผู้นำสูงสุดจะเลือกภูตที่เชี่ยวชาญมาช่วยอย่างแน่นอน เพื่อที่ในอนาคตพวกเขาจะได้มาช่วยเผ่าสร้างบ้านหินมากขึ้น พอปรึกษาหารือกันเสร็จแล้วหูเจียวเจียวก็ตัดสินใจว่าจะเป็นคนวางแผนทั้งหมด ในขณะนี้เธอประเมินว่าจะต้องใช้เวลาห้าวันในการขนวัสดุก่อสร้างและหลังจากนั้นการก่อสร้างบ้านหินจะเริ่มขึ้น เนื่องจากภูตมีร่างกายที่แข็งแกร่ง หญิงสาวประมาณการว่าบ้านหินจะสร้างเสร็จภายในเวลาไม่ถึงเดือนและอย่างน้อยเธอก็จะได้อาศัยอยู่ในบ้านหินหลังใหญ่ที่อบอุ่นในฤดูหนาว ณ ตอนนี้ยังมีเวลาอีกหนึ่งเดือนก่อนฤดูหนาวและภูตยังสามารถสร้างบ้านหินของตัวเองได้ แม้ว่าจะสร้างบ้านหินได้ไม่ครบทุกครัวเรือน แต่บ้านที่สร้างเสร็จก็เพียงพอให้ผู้หญิงอาศัยอยู่ เนื่องจากภูตชายมีความอดทนต่ออากาศหนาวเย็นได้ดี ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถอาศัยอยู่ในถ้ำได้และจะไม่สายเกินไปที่จะสร้างบ้านหินในปีหน้า ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันออกเดินทาง หูเจียวเจียวขอให้เหล่าภูตช่วยขนย้ายวัสดุไปที่นอกลานบ้านก่อน เพราะเธอทนไม่ได้ที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่กับของที่วางระเกะระกะในบริเวณบ้าน ตอนนั้นพวกภูตต่างก็พากันขอโทษโดยบอกว่าพวกตนไม่ทันได้คิดให้ดีเสียก่อน และช่วยกันรีบขนย้ายสิ่งของพวกนี้ออกจากลานบ้านไป หลังจากที่ทุกคนขนของออกไปหมดลานบ้านก็กลับมาสะอาดดังเดิม ยามนี้จิ้งจอกสาวกำลังคิดถึงเรื่องของหลงโม่และกำลังจะไปคุยกับเขา แต่พอได้เห็นชายร่างสูงที่ชอบทำท่าเฉยเมยเดินกลับมาตอนที่พระอาทิตย์ตกดิน เงาที่ทอดยาวของอีกฝ่ายก็แสดงถึงความเหงาหงอยเล็กน้อย เธอสังเกตเห็นว่ามือข้างหนึ่งของมังกรหนุ่มถือถังหินอยู่ ส่วนอีกข้างถือปลาที่ถูกห้อยด้วยเถาวัลย์พวงหนึ่ง ทว่ามันต่างไปจากเดิมตรงที่ตอนนี้ปลาอยู่ในสภาพที่เกล็ดและอวัยวะภายในถูกควักออกไปหมด อีกทั้งปลาทุกตัวก็สะอาดหมดจดพร้อมนำไปประกอบอาหารแล้ว หูเจียวเจียวที่ได้เห็นเช่นนั้นผงะไปครู่หนึ่ง แท้จริงแล้วเขา ไปที่แม่น้ำเพื่อฆ่าปลามาหรือ ต่อมาเธอวิ่งเหยาะๆมาหยุดอยู่ข้างหน้าชายหนุ่มทำให้ภาพที่ปรากฏกลายเป็นเงาสองเงาโดยที่เงาหนึ่งสูงและอีกเงาหนึ่งต่ำกำลังซ้อนทับกัน เมื่อหญิงสาวมองตรงไปข้างหน้าเธอก็เห็นเพียงหน้าอกแกร่งสีข้าวสาลีของหลงโม่ที่ปกคลุมไปด้วยเม็ดเหงื่อ เธอจึงมองไปทางอื่นทันทีและก้มหน้าลงอย่างรู้สึกผิด หลงโม่ขอบคุณที่ช่วยหาวัสดุมาสร้างบ้านหินนะ บัดนี้หูเจียวเจียวมองต่ำลงไปที่นิ้วเท้าของตัวเอง ทางด้านมังกรหนุ่มพยายามก้มศีรษะลงมองดูผู้หญิงตัวเล็กที่อยู่ตรงหน้าตน เธอเปรียบดั่งดอกไม้บอบบางที่พร้อมจะเหี่ยวเฉาหากถูกสัมผัสเพียงเล็กน้อย นั่นยิ่งทำให้เขารู้สึกอยากจะทะนุถนอมมันเอาไว้ ความรู้สึกแปลกประหลาดที่วนเวียนอยู่ท่ามกลางบรรยากาศรอบตัวทำให้จู่ๆเขาก็ลืมตอบอีกฝ่ายไปชั่วครู่หนึ่ง เอาปลาพวกนั้นมาให้ข้าวันนี้เจ้าทำงานมามากแล้วไปพักผ่อนเถอะ ขณะที่หูเจียวเจียวกำลังคิดเธอก็เอื้อมมือไปหมายจะหยิบถังหินและปลาในมือของร่างสูงมาถือเอง เป็นเพราะหญิงสาวรู้สึกละอายใจตัวเองเมื่อคิดว่าหลงโม่ออกไปค้นหาวัสดุเหล่านั้นมาให้เธอไม่เคยเห็นเขาในมุมนี้มาก่อน ที่ผ่านมาเธอคิดเสมอว่าอีกฝ่ายเป็นเพียงวายร้ายที่สามารถฆ่าคนได้ในพริบตา ผู้ชายคนนี้อาจจะปากเสียไปบ้างแต่สำหรับการหาอาหารและเครื่องนุ่งห่มมาให้ครอบครัวรวมทั้งงานที่ควรทำก็ไม่ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่สิ่งเดียว เธอเป็นแค่คนนอกที่เข้ามาอยู่ในร่างของเจ้าของร่างเดิมกลางคันแล้วมีเหตุผลอะไรที่ต้องไปโกรธเขาด้วย ทว่าก่อนที่มือเรียวจะทันได้แตะถังหินหลงโม่ก็ชักมือหลบไปเสียก่อน พอหูเจียวเจียวเห็นดังนั้นก็ยิ่งลดศีรษะให้ต่ำลงแน่นอนว่าเขายังคงเกลียดตัวเองมากโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆจากนั้นเธอเงยหน้าขึ้นอย่างเศร้าสร้อยเมื่อเธอได้ยินเสียงต่ำและแหบแห้งเหนือหัวของตน เจ้าไม่จำเป็นต้องทำงานพวกนี้จิ้งจอกสาวชะงักไปชั่วครู่และก่อนที่เธอจะเข้าใจว่ามังกรหนุ่มหมายถึงอะไรเธอก็ได้ยินเขาพูดต่อว่า นอกจากนี้เสื้อผ้าที่เจ้าทำสวยมากข้าไม่ควรพูดจาน่ารังเกียจแบบนั้นข้าขอโทษเสียงทุ้มต่ำฟังดูไพเราะกรอกเข้าไปในหูของหูเจียวเจียวราวกับมนต์สะกดที่ทำให้เธอตัวแข็งทื่อ นี่เธอไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม เจ้าจอมวายร้ายขอโทษเธอ ข้าเห็นว่าอิงหยวนสวมเสื้อผ้าแบบเดียวกัน ข้าคิดว่าเจ้าทำมันให้เขาข้าก็เลยพูดออกไปด้วยความโกรธหากเจ้ายังโกรธอยู่ข้า จะออกไปอยู่นอกเผ่าเหมือนเดิมก็ได้ ขณะที่หลงโม่เห็นว่าหญิงสาวตรงหน้ายังนิ่งเฉย เขาก็คิดว่าเธอยังไม่หายโกรธจึงอธิบายต่อไป พอหูเจียวเจียวได้ยินเช่นนี้ก็รีบเงยหน้าขึ้น ไม่เจ้าห้ามออกจากเผ่าเด็ดขาด เธอเป็นคนดึงมังกรหนุ่มกลับมาและหากเธอปล่อยเขาออกไปอีกครั้ง ความพยายามทั้งหมดก่อนหน้านี้จะไร้ผล หลังจากที่จิ้งจอกสาวพูดจบเธอสังเกตเห็นว่าชายร่างสูงกำลังมองเธอด้วย สายตากล้ำก่อนที่เธอจะหันหน้าหนีไปอย่างรู้สึกผิดและพูดว่า ข้าไม่โกรธแล้วเจ้าอยู่บ้านนี่แหละ ตอนนี้เราจะต้องสร้างบ้านหินข้าจะทำยังไงถ้าไม่มีเจ้า หลงโม่ที่ได้ฟังคำพูดของหูเจียวเจียวเม้มริมฝีปากบางเฉียบแน่น และในที่สุดเขาก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ประโยคสุดท้ายของเธอก้องอยู่ในใจเขา แล้วริมฝีปากหยักได้รูปนั้นก็ยกยิ้มโดยไม่ได้ตั้งใจ ส่วนหูเจียวเจียวยังคงเอียงศีรษะมองที่เงาบนพื้น พร้อมความรู้สึกประหนึ่งว่ามีคนมารัวตีกลองอยู่ในใจของตัวเอง เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงรู้สึกว่าพ่อหนุ่มตัวร้ายไม่ได้เกลียดตนเลย กลับกลับกลายเป็นว่าเขาเพียงแค่หึงหวงเท่านั้น ไม่สิ นี่มันไม่เป็นไปตามที่เคยบรรยายไว้ในหนังสือเลย หูเจียวเจียวส่ายหัวไล่จินตนาการที่เป็นไปไม่ได้เหล่านี้ออกไปอย่างรวดเร็ว ต้องเป็นเพราะหลงโม่หล่อมากจนเธอมีอาการประสาทหลอนแน่ๆ แม้ว่าชายหนุ่มจะไม่เกลียดเธออีกต่อไป แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะดึงเธออยู่ดี อย่าหลงตัวเองเกินไปสิ ถ้าคนอื่นรู้เข้าละก็หญิงสาวเกรงว่าจะถูกคนพวกนั้นหัวเราะเยาะเอา เออรอเดี๋ยวนะ จู่ๆหูเจียวเจียวก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ หูของเธอจึงเปลี่ยนเป็นสีแดงจากนั้นเธอก็วิ่งหนีหายไปจากสายตาของคนตัวสูง หลงโม่ที่เห็นเช่นนั้นก็แสดงสีหน้าสงสัยก่อนจะกลับไปที่ลานบ้านพร้อมกับถังหิน เวลาผ่านไปไม่นานเขาเห็นจิ้งจอกสาวรีบวิ่งมาหาตนอีกครั้ง ทันทีที่เขาสังเกตเห็นของที่อยู่ในมือของเธอ ดวงตาของเขาก็แข็งค้างไปชั่วขณะพร้อมกับใบหน้าเคร่งขรึมที่แสดงความประหลาดใจเล็กน้อย เจ้าไม่ได้โยนมันทิ้งไปแล้วหรือ สิ่งที่หูเจียวเจียวถืออยู่ในมือคือเสื้อผ้าหนังสัตว์ที่อีกฝ่ายตั้งใจมอบให้เขาเมื่อวาน ก่อนหน้านี้มังกรหนุ่มเพิ่งค้นหาไปทั่วบ้านทั้งสองหลังแต่เขาก็ไม่พบเสื้อตัวนั้นดังนั้นเขาจึงคิดว่ามันถูกจิ้งจอกสาวโยนทิ้งไปเสียแล้ว ปรากฏว่าเธอเก็บมันไว้ในบ้านตลอดเวลา ข้าจะทิ้งเสื้อผ้าที่ข้าพยายามตัดเย็บเองหลายวันได้ยังไง ถึงเจ้าจะไม่ต้องการมันแต่อนาคตก็ไม่แน่นอนสักหน่อย หูเจียวเจียวพึมพำเบาพึมพำเบาพลางส่งเสื้อผ้าให้อีกฝ่ายในขณะที่เธอไม่กล้ามองหน้าชายหนุ่มเลยแม้เสี้ยววินาที ไม่นานเสียงที่คมชัดหวานราวกับเสียงนกร้องเอ่ยถามขึ้นมาเบาๆว่า ในเมื่อเจ้าไม่คิดว่ามันน่าเกลียด เจ้าอยากได้เสื้อผ้ามากกว่านี้หรือไม่ ถ้าไม่ข้าจะไม่ทำให้เจ้าอีก ในตอนนั้นเองหลงโม่มองหูเจียวเจียวด้วยดวงตาสุกสกาว หลังจากที่เธอพูดจบเขาก็ไม่รอช้าและเอื้อมมือไปหยิบเสื้อผ้าตัวใหม่มาทันที เขาถือมันไว้ในมืออย่างระมัดระวังราวกับเป็นสมบัติล้ำค่า โดยกลัวว่าหญิงสาวจะเอามันคืนกลับไป ตามด้วยเสียงทุ้มอันแสนมีเสน่ห์ตอบอย่างไม่ลังเล อืมข้าต้องการมันเพิ่มอีก พูดคุยท้ายตอนกับเสี่ยวเถียว วันนี้ที่รอคอยเขาคืนดีกันแล้วค่ะทุกคนนนนบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบ สอนหลงโม่ให้สวมกางเกงใน น้องห้าเจ้าเห็นอะไรมารีบเล่าให้เราฟังเร็วเข้า เสี่ยวเหยารีบบอกมาสิ ถ้ามองไม่เห็นก็ลงมาแล้วให้ข้าขึ้นไปดู ภายนอกลานบ้านร่างเล็กสี่ร่างกำลังสุมหัวกันอยู่ใต้ต้นไม้ ยามนี้หลงเหยาอาศัยตัวที่เล็กมุดเข้าไปในใบไม้เพื่อซ่อนตัว แล้วโผล่ดวงตาสีแดงขนาดใหญ่คู่หนึ่งมองไปที่คนสองคนในลานบ้านไม่กระพริบ ในขณะที่เด็กอีกสี่คนใต้ต้นไม้ก็คอยเร่งเร้าน้องชายคนเล็กอย่างกระวนกระวาย แต่เจ้ามังกรน้อยไม่รีบร้อนเขากระดิกหางช้าช้าพลางดูฉากตรงหน้าด้วยความเพลิดเพลินและไม่สนใจเสียงรบกวนทั้งหลายจากเบื้องล่าง น้องห้าเจ้าคันก้นอยากโดนตีอีกแล้วใช่ไหม หลงจงอดไม่ได้ที่จะกำหมัดข่มขู่ ถ้าไม่ใช่เพราะพี่น้องทั้งสี่คนตัวใหญ่เกินไปจนพ่อมังกรอาจจะสังเกตเห็นได้ง่าย พวกเขาคงไม่จำเป็นต้องให้หลงเหยาซึ่งเด็กจอมกวนประสาทคอยแอบดูแบบนี้ ต่อมามังกรดำตัวเล็กแลบลิ้นออกมาก่อนจะหดหัวกลับอย่างไม่เต็มใจเพื่อบินลงมาจากต้นไม้ และภายใต้สายตาที่คาดหวังของพวกพี่ๆเขาก็ขุดหางแหลมเป็นรูปหัวใจ จากนั้นเขาก็เชิดหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิใจ พึพวกท่านมักจะคิดว่าข้าเอาแต่กินมากเกินไป แต่สุดท้ายพวกท่านก็ต้องพึ่งพาข้าในช่วงเวลาวิกฤต ท่านพ่อกับท่านแม่คืนดีกันแล้วหรือ หลงหลิงเอ๋อแสดงสีหน้ามีความสุขและอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา นางหวังอยู่เสมอว่าทั้งคู่จะกลับมาคืนดีกัน ดังนั้นจะไม่ให้นางรู้สึกดีใจได้อย่างไร หากเรื่องนี้ก็ยังแก้ไขไม่ได้แสดงว่าท่านพ่อก็คงสิ้นหวังแล้วจริงๆ หลงจงปากพร้อมกับพูดอย่างเย็นชา แม้แต่หลงอี้กับหลงเซียวก็ยังเผยรอยยิ้มบนใบหน้าเล็กๆที่มักจะตึงเครียดอยู่ตลอดเวลา การพยายามทำให้ทั้งคู่กลับมาปรองดองกันได้สำเร็จ ตอนนี้เด็กตระกูลหลงทั้งห้าจึงรู้สึกเหนื่อยมากจริงๆ ข้ากลับตอนนี้เลยได้ไหม ข้าเหนื่อยแล้วนะ นี่เราก็ออกไปข้างนอกมาทั้งวันแล้ว หลงจงพูดพลางตั้งท่าจะเดินกลับบ้าน เดิมทีเหล่าเด็กน้อยทั้งห้ากำลังจะกลับบ้านหลังจากไปพบหูชิงหยวน แต่หลงหลิงเอ๋อกลับรั้งทุกคนไว้โดยไม่ยอมให้พวกเขากลับไปเสียอย่างนั้น หากจะพูดให้ถูกก็คือถ้าเด็กสาวปล่อยให้พี่น้องกลับไป มันจะส่งผลต่อการคืนดีของพ่อแม่ เป็นผลให้เจ้าตัวเล็กทั้งหลายจะต้องพากันเดินเล่นอยู่ข้างนอกเป็นเวลาหนึ่งวันเต็ม เมื่อหลงเหยาได้ยินคำพูดของพี่สาม เขาก็พยักหน้าเห็นด้วยทันที ว้า ข้าหิวแล้วกลับบ้านไปขอท่านแม่ย่างเนื้ออร่อยๆให้กินดีกว่า แม้ว่ามังกรตัวเล็กจะไม่เข้าใจเรื่องที่ซับซ้อน แต่เขาก็สามารถเข้าใจนิสัยของแม่จิ้งจอกได้อย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่นเมื่อหูเจียวเจียวอารมณ์ดีเนื้อที่เธอทำจะมีรสชาติดีขึ้น แต่เมื่อเธออารมณ์ไม่ดีรสชาติอาหารจะไม่ค่อยดีนัก ในสายตาของหลงเหยาตอนนี้ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะได้กินเนื้อสัตว์แสนอร่อย ไม่ไม่ไม่ เจ้ายังกลับไปไม่ได้ หลงหลิงเอ๋อก้าวออกไปขวางทั้งสองคนทันที ท่านพ่อกับท่านแม่คืนดีกันแล้ว พี่สามชอบปากเสีย ถ้าท่านกลับไปท่านจะทำให้ท่านแม่ไม่มีความสุขอีก ฝ่ายที่ถูกต่อว่าถึงกับพูดอะไรไม่ออก เวลานั้นปากเล็กๆของหลงเหยาคว่ำลงทันทีและรูม่านตาของสัตว์ก็เปียกชื้น เนื่องจากมีน้ำตาเอ่อคลอหน่วย จากนั้นหลงหลิงเอ๋อก็เข้าไปลูบหัวของน้องชายเพื่อปลอบใจ เสี่ยวเหยาตอนกินข้าวเย็นพี่สาวคนนี้จะแบ่งเนื้อบางส่วนให้เจ้าเอง ตอนนี้เจ้าต้องปล่อยให้ท่านพ่อกับท่านแม่อยู่กันตามลำพังสักพักตกลงไหม ปกติตอนกลางวันพ่อมังกรมักจะออกไปล่าสัตว์หรือไม่ก็ทำงานอย่างอื่น ทั้งคู่จึงไม่มีเวลาส่วนตัวกันเลย แล้วเมื่อไหร่พวกเขาจะได้ใช้เวลาร่วมกันสักที เมื่อมังกรตัวน้อยได้ยินเช่นนี้ ดวงตาสีทับทิมก็สว่างขึ้นทันที และเขาก็พยักหน้าอย่างกระตือรือร้นพร้อมปัดความคับข้องใจออกไป เขาตื่นเต้นมากจนหางของเขาตั้งขึ้นแกว่งไปแกว่งมาในอากาศราวกับใบพัด รู้จักแต่กินแค่เอาของกินมาล่อก็เปลี่ยนท่าทีเชียวนะ หลงจงบ่นอุบอิบจากนั้นเขาหันศีรษะไปอีกทางแล้วนิ่งเงียบไปเหมือนเป็นการยืนยันว่ายอมรับ ในลานบ้าน หลังจากที่หลงโม่รับเสื้อผ้ามาแล้ว เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรอยู่ครู่หนึ่ง เพราะตั้งแต่เกิดมานี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ชุดหนังสัตว์ใหม่ที่มีคนตัดเย็บให้ จนหูเจียวเจียวต้องเป็นคนบอกเขาว่าเจ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสิ ทว่ามังกรหนุ่มไม่เต็มใจนักเนื่องจากเขามีแค่ชุดใหม่นี้ชุดเดียว ถ้าเขาใส่แล้วเผลอทำมันฉีกขาดจะทำอย่างไร แต่เมื่อเขาเห็นดวงตาที่คาดหวังของจิ้งจอกสาว เขาจึงพยักหน้าแล้วหันกลับเข้าไปในบ้านไม้เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า เวลาผ่านไปไม่นานหลงโม่ก็เดินออกมาด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่ สิ่งที่หูเจียวเจียวทำให้เขาคือเสื้อกั๊กสีน้ำตาลเข้มและกางเกงขาห้าส่วนแม้ว่าผู้จะเคยชินกับการใส่กระโปรง แต่การสวมมันในชีวิตประจำวันก็ยังไม่ค่อยสะดวกคล่องตัว ส่วนเอวเธอยังออกแบบสำหรับผูกผ้าคาดเอวไว้ด้วย ดังนั้นไม่แปลกที่พวกเขาจะไม่ชินกับชุดแปลกตาแบบนี้ แถมยังมีมังกรดำตัวเล็กที่สง่างามปักอยู่บนหน้าอกของเสื้อกั๊กและรูม่านตาสัตว์สีทองคู่สวยก็ดูเหมือนจริงมาก กล้ามเนื้อที่แข็งแรงบัดนี้ถูกปกปิดด้วยชุดหนังสัตว์เป็นส่วนใหญ่ แต่มันยิ่งขับให้ชายหนุ่มดูน่าดึงดูด ลายเส้นที่เด่นชัดตรงกลางเสื้อกั๊กทำให้ผู้คนรู้สึกอยากค้นหา หลังจากที่หลงโม่เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว ภาพลักษณ์ทั้งหมดของเขาก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไป ร่างเดิมที่มืดมนยามนี้ถูกล้อมรอบด้วยออร่าที่เยือกเย็นเย่อหยิ่งและสูงส่ง หูเจียวเจียววอดไม่ได้ที่จะแอบถอนหายใจ ดังคำคนที่เคยบอกว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งจริงๆ นี่แหละคือออร่าของมังกรผู้ยิ่งใหญ่เหนือสัตว์ทั้งปวง ขณะที่หญิงสาวกำลังชื่นชมชายรูปงาม แต่จู่ๆเจ้าตัวก็ดึงกางเกงในขาสั้นสีเทา อ่อนตัวโตคู่หนึ่งออกมาจากด้านหลังพร้อมกับทำหน้าเคร่งขรึมที่แสดงถึงความสงสัย นี่คืออะไร มันเป็นเสื้อผ้าหรือ หลงโม่ถามอย่างจริงจัง จิ้งจอกสาวที่ได้เห็นเช่นนั้นยืนตัวแข็งทื่อ เธอรู้สึกได้ว่าขมับตัวเองกำลังเต้นตุบๆก่อนที่เธอจะรวบรวมความกล้าอธิบายว่า นี่ นี่ก็เป็นเสื้อผ้าเหมือนกัน เจ้าของใบหน้าคมคายขมมดคิ้วเล็กน้อย คำตอบของอีกฝ่ายยิ่งทำให้เขางุนงงมากขึ้น มันเล็กมาก เจ้าจะให้ข้าใส่มันไว้ตรงไหน เนื่องจากพูดไม่ได้ใช้ตลอดไปจนถึงการใส่ชุดชั้นใน บัดนี้หูเจียวเจียวรู้สึกเพียงว่ารูหูร้อนเผาเหมือนมีควันพุ่งออกมา และหนังศีรษะของเธอก็ชาวาบ ให้ตายเถอะ ฉันจะอธิบายให้ผู้ชายในโลกนี้ฟังได้ยังไงว่ากางเกงในเขาใส่กันตรงไหน บอกให้เขาสวมมันไว้ตรงไอ้นั่นเหรอ ภายใต้สายตาที่เต็มไปด้วยคำถามของมังกรหนุ่ม ในที่สุดจิ้งจอกสาวก็กัดฟันชี้นิ้วไปตรงร่างกายส่วนล่างของเขาและพูดว่า ตรงนั้นสวมมันไว้ข้างใน หลงโม่ก้มศีรษะลงมองตามตำแหน่งที่นิ้วของจิ้งจอกสาว จากนั้นก็ถือกางเกงชั้นในไปทาบไว้ข้างหน้าส่วนดังกล่าวอย่างระมัดระวัง ไม่นานเขาก็พยักหน้าช้าๆเพื่อแสดงความเข้าใจ นั่นแหละ ปากของหูเจียวเจียวกระตุกและรีบพูดต่ออย่างร้อนรนว่า เจ้ารีบไปเปลี่ยนเถอะข้าจะไปทำอาหารเย็น ได้โปรดอย่าถามคำถามอะไรออกมาอีกเลยนะ ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วจริงๆ ทางด้านมังกรหนุ่มคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนจะต้องใส่ ดังนั้นเขาจึงไม่สงสัยเรื่องนี้มากนักและเข้าไปเปลี่ยนใส่ชุดชั้นในอีกครั้ง หลังจากที่ร่างสูงออกมาเขาก็พบว่าหูเจียวเจียวทำตัวแปลกๆราวกับว่าเธอกำลังหลบเลี่ยงตัวเอง จากนั้นรูม่านตาสีทองก็หรี่ลง นางกำลังรู้สึกว่าเขาโง่เง่าหรือเปล่า ในขณะเดียวกันจิ้งจอกสาวใช้หินสองก้อนเพื่อตั้งตะแกรงและกำลังจะทำปลาย่าง บนนั้นเมื่อเธอหันศีรษะไปเธอเห็นหลงโม่ยืนอยู่ข้างหลังด้วยสีหน้าบึ้งตึง เจ้าเป็นอะไรไป ขนาดมันไม่พอดีหรือ เธออดไม่ได้ที่จะถามออกมา หน้าตาบูดบึ้งอะไรปานนั้น เปล่า หลังจากที่ชายหนุ่มเงียบไปครู่หนึ่ง เขาก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง นี่เป็นครั้งแรกที่ข้ามีเสื้อผ้าใหม่ เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเสื้อผ้าเลย และเขาไม่เคยแม้แต่จะได้สวมเสื้อผ้าที่ทำจากหนังสัตว์จริงๆมาก่อน หูเจียวเจียวผงะไปครู่หนึ่งเมื่อนึกถึงหนังสัตว์ที่ยับยุยี่บนร่างกายของอีกฝ่าย เขาแค่พันมันไว้รอบตัวเองอย่างลวกๆด้วยเหตุผลบางอย่างเธอจึงไม่มีข้อสงสัยใดๆ แต่เธอก็ได้ยินหลงโม่พูดต่อไปว่า ตอนที่ข้าเกิดมาข้ามีพี่ชายคนหนึ่งที่เป็นพี่น้องคลานตามกันมา ข้าผอมกว่าเขาข้าเลยไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากพ่อแม่ ข้าไม่มีอะไรดีแล้ว พอเริ่มโตก็ยังพูดติดอ่างอีก เพื่อไม่ให้ข้าหนาวตายพวกเขาจึงเอาหนังสัตว์ที่เหลือทิ้งมาให้ข้า ชายหนุ่มเติบโตมาด้วยการสวมหนังสัตว์ที่ไม่ฟอก ซึ่งทั้งแห้งและแข็ง แล้วยังมีกลิ่นเลือดติดด้วย แม้ว่าเขาจะถูกไล่ออกจากเผ่าบนตัวของเขาไม่มีแม้แต่หนังสัตว์สกปรกเหล่านั้นสักชุด รสชาติชีวิตที่ขมขื่นทำให้มังกรหนุ่มรู้สึกทรมานยิ่งกว่าตาย แล้วเขาก็รู้สึกว่าบิดามารดาผู้ให้กำเนิดอยากจะให้เขาอดอาหารตายตายไปเสียด้วยซ้ำ